จังหวัดกำแพงเพชร โดยนายชาทิพย์ รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายอุริศแช่มสุวรรณวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมกิจกรรม ตามวัน เวลา และฤกษ์ที่สำนักพระราชวังกำหนดดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีพีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ บ่อสามแสน อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระอุโบสถ วัดคูยาง พระอารามหลวง จังหวัดกำแพงเพชร วันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ร่วมพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระอุโบสถ วัดคูยาง พระอารามหลวง จังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้าร่วมพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด